โอเคค่ะ เราก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกนะคะ จากการฝึกความช่ำ นี่ตายไปค่ะ บาย นี่ นี่นะเอาพีชไปกิน มาไหมคะ มาไหมคะ วัดเดย์ วัดเดย์ เฮ้ยแล้ว โอเคแล้ว โอเค สวยงามเวอร์นะคะ
หลังรับชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และมุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscribe ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตามช่อง SERASEJAI ต่อจากนี้ขอให้รับชมคลิปอย่างสนุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI นะคะ วันนี้นะคะ ฉันก็เย็บ Ahri นะคะ มาในตำแหน่งกลางเนาะ มาฝึกความช่ำความฉ่ำเนาะ เออ หลังจากที่แบบเล่นคลิป Ahri ไปครั้งที่แล้วเรารู้สึกว่าตัวเองเล่นแบบ ไม่ได้อ่ะ ฉันอยากฝึกเพิ่มนะคะ เออ ฝึกรอ skin Spirit Blossom Ahri มานะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาไหม แต่ฉันคิดว่าน่าจะมานะรอบสองอะ เออ อ่ะ ตอนนี้เราเจอเป็นวลาดนะคะ แล้วก็อ่ะมาและวลาด ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงอะเนาะ ตอนมันแบบมีดูดเลือดแรงนะคะ ตรง passive ดูดเลือดแรง นี่ โอ้ยมันหลบพีชฉันได้อ่ะ โอเค แต่มันดูดเลือดไปแล้วไม่กลัวค่ะ เราก็ต้องรีบเวลเหมือนกัน เอ้า อะไรอ่ะ อีโน่อย่ามากระตุกอะไรแบบนี้นะ อย่ามากระตุกอะไรแบบนี้นะ โอเค อ่ะ อ่ะ เอา ชิต ฉันรู้สึกว่าไม่รอดเลยอ่ะ เริ่มกระตุกบ่อยจัง โอเค เอ้า โอ้ยอะไร โอ้ย ฉันเล่นไม่ได้แล้วหรือเปล่านะ ทำไมอยู่ดีๆมากระตุกอะไรเบอร์นี้ อืม โอเค ชามก็ไม่โดนเลย โอเค โอ้ย มันจะรอดไปแล้วเนี่ย เกม แปลกๆนะ ไม่เคยกระตุกแรงอะไรเบอร์นี้นะ ว้าว <laughs> เอาเลยมาปะทะมาค่ะ มาตัวไหนวิ่งเร็วกว่ากัน และฉันกำลังไปค่ะ และฉันกำลังไป โอ๊ะ โอ๊ะ ตา โอ้ย โอ้โห โอ้ my god โอ้ย มันกระโดดเข้ามาได้วะ คิดว่าจะรอดแล้วซะอีก อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ แล้วทำไมลูเซียนเรานิ่งอ่ะ เอิ่ม ตอนนี้มันจะมีอะไรแบบเป็นปกติให้ฉันไหม ปิงฉันก็ขึ้นด้วยนะตานี้ อ่ะ ลูเซียนเดินแล้วนะคะ ฉันรู้สึกว่าฉันต้อง พิจารณาเรื่องการชามตัวเองใหม่ละ เพราะรู้สึกว่าตัวเองชามพลาดหลายรอบมาก โอเค ต้องระวังนะ มีดูด passive ดูดเลือดแรงละ
Tell me a secret.
นางก็แบบไม่ค่อยเก็บ passive ดูดเลือดแรงไว้ให้ชัดเลยนะ ส่วนใหญ่ก็คือใช้กับคลิปตลอด แต่ก็นั่นแหละคือมันไม่เสีย mana เนาะ น่าจะไป gank ได้นะ โอ้แต่ว่าเฮคาริมขึ้นไปละ โอ้ไม่ต้องถึงมือฉันแล้วล่ะ หายค่ะ อุ๊ย เฮคาริมฝั่งนั้นไปแล้ว ทันไหมอ่ะ มาแล้ว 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 อ๋อ อ๋อไม่ โอ้ยช่างมันเถอะ
ก็เตรียมขิดไปเลยจ้า
อืม เออ ตาย พลาดมาก คิดว่าไพจะตายเมื่อกี้ โอเคค่ะ แล้วก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกนะคะ เพื่อการฝึกความช่ำ เดี๋ยวต้องเอาใหม่ อาจจะต้องตั้งสมาธิ เดี๋ยวเราดูป่านะคะว่าป่าจะ ไปเอาอะไรเนาะ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่การเคลียร์คลิปไปก่อน เคลียร์เลนไปก่อนนะคะ
Playtime's over.
โอเค ไว เริ่มแล้วเหรอ
Enjoy.
นี่ ตายไปค่ะ บาย นี่แน่ ให้คาริมฝั่งเรา โอ้ my god โอ้ย มัน ฉันว่าไม่น่าไหวแล้ววะ รู้สึกแบบไม่รอดเลยอ่ะ อืม นี่ นี่นะ เอาพีชไปกิน เออระวังนะ โอเค น่าจะไม่ได้หรอกมั้งไพ่น่าจะไม่ทันนะคะ สับฉันไม่ตายหรอกมั้งเลือดฉันเหลือขนาดเนี้ยแอร์ไพ่อยู่กลางตอนนี้คือยังไม่ได้เสียได้อะไรมังกรอะไรนะคะ เดี๋ยวฉันต้องดันเว็บกลางก่อนเนาะ เออ โอเค เริ่มมี damage เริ่มเคลียร์ creep ง่ายแล้วนะคะ อืม โอเค ไปละ วาลาดไปละ วาลาดไปละ ฉันต้องกันวาลาดไว้ โอเค ฉันกันวาลาดไว้ โดนตายแน่อีวาลาด นี่ นี่นะ โอ้ย โอ้ my god นี่แน่ นิดเดียว โอ้ย โอเค อีกในเมื่อกี้ไม่เห็นเผาตายเลยอ่ะ น่าเสียดายเวอร์ โอเค ตอนนี้ได้รุดเด่นแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปขึ้นเป็นลาบาดอนแล้วเนาะ จะได้แบบแรงๆนะคะ ตอนนี้ อืม คือป่าเราก็แบบ ยังไม่มีท่าทีจะไป โอ้ย เลดก็หายต่อหน้าต่อตากูเกิน
It's too late for mercy.
ใช้มุดไปละ อีวาลาใช้มุดไปละ อุ๊ย เขาไปกันแล้ว เขาไปกันแล้ว แล้วฉันจะไปไม่ทันไหม โอเค ไม่มีการบวกอะไรนะ อ้าย อย่าพลาดรถทาง โอเค พลาดจนได้นะคะ อืม นี่
Playtime's over.
อบ อบ ยกเลยเหรอ ยกเลยเหรอ แต่ว่าอีไพอันติพลาดแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ คือประเด็นคือฉันไม่มี ฉันไม่มีชามาเตะ อ่า ชามโดนละหนึ่งโปร โอ้ย ช่วยไม่ได้อ่ะ
How tempting.
ช่วยไม่ได้อ่ะ ชามพุ่งมานะคะ อ๋อไม่ โอ้ย มันก็วิ่งไวเนาะ อีดอก ตายไปแล้วนะ โอเค โอ้ my god ต้องถอยกันละ
Tell me a secret.
นี่ โอ้ย เราไม่ตายอ่ะ ฉันมี damage ไม่เพียงพอนะคะ อ๋อ พุ่งมาไหม พุ่งมา โอเค วาลาน โอเค ตาย เต็มตัวตายค่ะ จบ เก็บงาน เก็บงานความสวย โอเค
Tell me a
มีโอกับวาลาด เอ้าไม่ใช่ ไฮคาเลม เอาป้อมคืนค่ะ เอาป้อมคืนค่ะ
In time.
โอเค
Let's have some real.
โอ้โอ
They've exhausted their use.
ไหนมาทดสอบ อ้าว ทดสอบการชามสิ อ้าว โดนอยู่นะนะ ตายแล้ว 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 อุ๊ย ตาย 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 เนี่ย ตายไหม โอ๊ะ โอ๊ะ ฉันต้องถอยก่อนละ สู้ๆนะ ให้คาเลม ฉันไปละ โอชิโมโดน มาไหมคะ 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 โอโอ มาไหม อะเอา โอโอ โอเค ก็ลดลดอยู่นะ พอแบบมีของก็เริ่มแรงแล้วนะคะ อาริ โอ๊ย ว้าย คือรักล็อกสวยมากแต่ก็
Enemy slain.
เดี๋ยวนะ ปัญหาเลยอีเนี้ย ปัญหา เออ โอ๊ยตายแล้
Killing spree.
ว ตายแล้วคือแบบแม่งมุดตอนที่ฉันชามพอดีเลย
Let's
คือจะมาแบบจังหวะดีอะไรเบอร์นั้นนี่ดอก โอเค เอาเซ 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 มีทั้ง เอ็กไนท์ มีทั้งอะไร มาหมด มาหมด เอาเซ นี่ ดึงแล้วหนีเหรอ ไปไปเอาภูนะคะ เดี๋ยวเตรียมโซนมังกรเลย มีคาริมโดนโม่ไล่เหรอ ไปช่วยโม่หน่อยก็ดีนะ มันวางลิฟต์ละ
Indulge me.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อน เอานี้ก่อน เออ อย่าให้มันได้บ้านเราเนาะ อือหือ ชามอีกห้าวิอะไรอ่ะเธอ รอแอปแอร์ อ้าว
How tempting.
โดนเปิดอันนั้นแล้ว วิชั่น ลุยเหรอ น่าจะได้แล้วนะ น่าจะได้แล้วนะ โอเค อย่าสมัยพลาดก็พอจบ
Slain the dragon.
Don't hold back.
Enemy slain.
ฉันดันกลางแป๊บ
Double kill. Killing spree. Slain.
Tell me a secret.
วัดเดย์ วัดเดย์ โอเค โอ้ย มีทานอีดอก อ้าว ดูส้ม <laughs> กินส้มไปลูก กินส้มไปลูก โอเค อ่ะ เลิศ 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 เอา อีดอกหมดพอดี
Under attack.
โอเคนะคะ ไปต่อนะ น่าจะได้กลางนะ คนเดียวไม่น่ากันอะไรได้หรอกโอ้
Playtime's over.
อะไรมาเซ รออยู่ อืม กดได้ละ โอเคแล้ว โอเคแล้ว โอเค สวยงามเวอร์นะคะ
Enemy turret destroyed.
อืม เดี๋ยวต้องหว่านไว้แล้วก็กลับดีกว่านะคะตอนนี้
Killing spree.
แล้วดูอีโปโล หวังว่าจะไม่มีใครมาบุกฉันตอนนี้ อย่านะ ฉันจะกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ โอเค เดี๋ยวชิ้นต่อมานะคะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นเป็น
Know what they desire.
Infinity Orb นะคะ มันก็จะได้แรงๆเนาะ แล้วชิ้นต่อสุดต่อไปเนี่ยก็คงน่าจะออกเป็นของโมเรโลเนาะ จะได้มีตัดฮิว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไฮคาริ ไฮคาริมเนี่ยก็ดูดเลือดได้เหมือนกันนะคะ ไอ้ skill เป็นวงวง area อะไรของมันอะ คือถ้าไปยืนอยู่ใกล้ๆก็คือมันดูดเลือดนะจ๊ะ คือฉันว่าเราต้องแอบ แอบดักก่อน ถ้าได้สักตัวก็คือลด อะไรแบบเนี้ย เออ อะไรแบบเนี้ย โอ้โอเอะ เดี๋ยวนะ ไปไหน โอ๊บโอ๊บทำไมฉันจะตาย เดี๋ยวนะ ฉันโดน damage จากอะไรก่อน Oh my gosh Oh my gosh เพื่อนๆสู้กันไปก่อนนะ คือจะสู้ได้ไม่ได้เนี่ย ต้องดูตอนมันมุดอย่างเดียวเลยเธอ อืม ตาย รอจังหวะนี้อยู่จ้ะ รอจังหวะนี้อยู่จ้ะ โอเค สี่
It's too late for mercy.
นี่นะ อืม อบ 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 เพื่อน อบ ตาย คิด
Shut down. Your team has slain the Elder Dragon.
โอเค ตอนนี้วาลาดดูจะเป็นปัญหาแค่ตัวเดียวนะ ดูจะเป็นปัญหาแค่ตัวเดียวนะ กับวาลาดนะคะ คือมันแรงด้วยเนาะ อ๋อ อะไรอะไพ่อะไรอ่ะ อ๋อไม่ แต่ก็นั่นแหละ
In
แต่ก็นั่นแหละจ้า จะไปไหน อ๊อบ โอ้ แรงมากพี่น้อง หวังว่าเพื่อนคงจะฆ่าได้นะ โอ้ เคช
Enemy double kill.
I know what they desire.
อืม มายอมอะไรก่อน มายอมอะไรก่อน อืม มายอมอะไรก่อน มายอมอะไรก่อน triple kill สวยๆนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ อืม แล้วทำไมป่าเราไม่มาเอาอ่ะ นี่ โดนกูชาม จบ จบ ชามความสวย ให้คาเลนมาเหอะขอร้อง มาเหอะ เจ้าเป็นป่านะคะ เจ้าเป็นป่านะคะ โอ้ แต่มาตอนนี้ก็ไม่น่ามีประโยชน์แล้วละมั้ง โอเค โอเค คาริมกันบ้านไปนะลูก กันบ้านไปนะลูก เออ โอเค ฉันว่าสิ่งที่เราควรทำอะคือการแยกดันนะ ตอนเนี้ย คือเรามีบาลอนอะ เราก็ต้องใช้บาลอนให้มันคุ้มนะคะ ไม่เน้นไฟนะคะ คือเน้นแบบแยกกันดันอะตอนเนี้ย เออ ทีโมก็ทำได้ดี เราไม่มีใครไปกลางเลย ยิงเย่ง ไม่มีใครไปกลางเลย อ๋อ เป็นน่าเสียดายนะ ก่อนที่บัฟบาลอนจะหมดก็เดี๋ยวฉันลงไปล่างแล้วกันนะ เออ แยกกันนะคะ แยกกันนะ เอา จะได้แค่ป้อมเดียวจริงๆหรอ เสียดายอ่ะ ดูดิ ป้อม โอ้ยนางรักมาตีบัฟ โอเค โอ้ย เสียดายอยู่นะ เอาดีๆแล้วอะ อืม ได้อยู่มั้งเนี่ย ป้อมอะ หรือเปล่า อ๋อ ไม่น่าได้แล้วแหละ อือฮึ
Don't hold back.
ไว้วลาคือเปรี้ยวมาก วลาอ่ะ คิชไปนะคะ ตามระเบียบ ฉันไม่สนอะ ฉันจะดันบ้าน โอเค ฉันจะดันบ้านของฉันนะ ฉันจะดันบ้าน เพราะฉันหนีได้ เพราะฉันหนีได้ หรือเปล่าอีดอก ฉันจะหนีได้ เพราะฉันหนีได้ โอ๊ย ตาสู่ชีวิตมาก โอ้ยอีดอก ไลลาเวอร์นะคะ อันหนีไปค่ะ หนีไป บ้านมันแตกสามทางแล้ว น่าจะการันตีชนะอยู่นะคะตอนนี้ อ่ะ สู้มัน สู้มัน สู้มันลูก เออ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อ่ะ เลิศเลิศ
Don't hold back.
Your team has slain the
ฉันเตรียมมาดักดีกว่า จะมีใครหลงไหมแบบเนี้ย มีใครหลงไหมโลก โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย มันวิ่งตามฉันนี่ดอกฆ่ามันค่ะทุกคน ฆ่ามัน เออ เออ จบเลยนะคะ น่าจะจบแล้วนะ ตอนนี้ โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิป Ahri กลางเนาะ ที่ฉันแบบก็พยายามฝึกให้มันชามโดนอะ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังชามพลาดอยู่หลายรอบอยู่เนาะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เล่นบ่อยๆก็น่าจะเก่งขึ้นเองนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับ Ahri เนาะ ครั้งนี้เนาะ ก็ ก็เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนตัดอย่างฉันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย